หอยงวงช้าง น้ำปลาร้า <laughs> น้ำปลาร้าอีขนเพชร เจอ เริ่มเลย หาน้ำจิ้มก่อนนะ กินกันเลย มึงมันมันยังไม่ตาย จิ้มค่ะ พริกกระเทียมรากผักชี นะคะ ยี่ น้ำมะนาว น้ำเชื่อม ขาดไม่ได้นี่น้ำปลาร้าอีขนเพชร ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะหลายๆคนบอกอุ้ยเค็มตอนนี้นี่นะซื้อกินก่อน ไม่เค็มจ้า นัวค่ะสัดส่วนเนี่ยตวงให้มันพอดีมันจะมันก็จะพอดีนะคะปั่นก่อนจ้า นี่หอมมาก วันนี้เป็นพริกแดงนะคะทุกคน ก่อนทานนะคะนี่เลย My Skin Serum เซรั่มบำรุงผิวหน้าอันดับหนึ่งที่มีสารสกัดนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสดีเวอร์ไปหาซื้อเอง สองร้อยสิบบาท ลองกินแบบ กินแบบ ชาวชาวจีนเหรอเขากินอย่างนี้ใช่ป่ะ กูก็ลองเหมือนมึงมันยังไม่ตายนะที่รัก ไม่ตายใช่ไหมอย่างนี้ป่ะ ที่รักเปิดเกงนี่เขาจะทำอย่างเงี้ย เนี่ยเขาอยากทำอย่างเงี้ย ได้ไหม สัตว์เอ้ยแอบเหมือนอยู่นะ
แอบเหมือนอยู่นะ
อืม อืม เหี่ยวเลย น้ำจิ้ม มึงกูยอมแพ้กูขอไปลวกนะ กูขอโทษ อันเนี้ยไม่ได้มันมันเหม็นคาวมากแล้วน้ำข้างในมันมันเค็มมาก แดกไม่ได้อ่ะ อืม